สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่การเรียนภาษาเกาหลีกับครูซันนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่แล้วของเกาหลี ที่เขาเรียกกันว่า ซอรัล ซอนัล ถ้าเกิดพูดช้าๆคือซอนัล แต่ส่วนใหญ่เราก็จะพูดเร็วๆแล้วเสียงจะเปลี่ยนนะคะ เป็นซอรัล ซอรัลก็คือวันที่1เดือน1ตามจันทรคติ อึมยอกอีรอลอีเรล โอเคไหมคะ คือปกติแล้ววันที่1มกราคมอะค่ะที่เราฉลองกันวันปีใหม่นั้นก็คือวันปีใหม่ที่ตามปฏิทินของพระอาทิตย์ แต่ทางเกาหลีจะฉลองปีใหม่กันโดยตามตารางของปฏิทินพระจันทร์ที่ทางเราก็ใช้นะคะ ที่เป็นข้างขึ้นข้างแรม ซอรัลเป็นประเพณีที่ใหญ่ที่สุดของเกาหลีที่สำคัญที่สุด เพื่อฉลองนะคะ แล้วก็มีการระลึกถึงบรรพบุรุษ แล้วก็ฉลองเพื่อให้ มีสุขภาพที่แข็งแรง เราเหมือนกับอวยพรอธิษฐานให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วก็มีโชคลาภมากมาย โอเคไหมคะ เวลาที่เราพูดถึงซอรันเราก็จะมีสิ่งที่เป็น เทพิโอจอก ก็คือเหมือนกับถ้าเราคิดถึงซอรันเราต้องคิดถึงตรงนี้ ตอกกุกค่ะ ตอกกุกก็คือซุปที่เราจะต้องกินนะคะ ในช่วงของวันปีใหม่ เพราะว่าคนเกาหลีเชื่อว่าการกินต๊อกกุกก็คือการทำให้ เหมือนกับเป็นสัญลักษณ์เป็นความหมายของการที่มีสุขภาพดีปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆ โอเคไหมคะ แล้วก็รวมถึงการกินต๊อกกุกเนี่ยจะทำให้มีอายุเพิ่มขึ้น1ปี เพราะฉะนั้นอาหารที่เป็นเทพิโออึมชิก ก็คือต๊อกกุกค่ะ แล้วก็การละเล่นนะคะ ที่เขาจะเล่นในช่วงวัน ซอรัล อันนี้ก็คือยุนโนริ ยุนโนริเนี่ยก็คือการโยนไม้ตรงนี้นะคะ โยนขึ้นมาแล้วก็จะมีบอกเบอร์นะคะ ว่าต้องเดินกี่แต้มกี่แต้ม ต้องถอยหลังกี่แต้มเงี้ยค่ะ แล้วทีมไหนที่ไปถึงเส้นชัยก่อนก็คือผู้ชนะ อันนี้เขาส่วนใหญ่จะเล่นกันในวันปีใหม่ซอรัลนะคะ ยุนโนริ อันนี้ก็เป็นประเพณีอีกอย่างหนึ่งที่จำเป็นมากๆ ก็คือการจัดโต๊ะไหว้ บรรพบุรุษที่เขาเรียกกันว่าชาเร นะคะชาเรก็คือก็จะมีวิธีการจัดโต๊ะนะคะ อันนี้คิดว่าถ้าเราเป็นลูกสะใภ้ของคนเกาหลี เขาก็จะสอนเราอีกทีหนึ่งว่าจะต้องวางตรงไหนยังไงอะไรวางตรงไหนปลาต้องวางตรงไหนเนื้อต้องวางตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ อันนี้คือการจัดโต๊ะเพื่อบูชาบรรพบุรุษค่ะ ไหว้ ผู้ใหญ่ โอเคไหมคะ เซเบเนี่ยอย่าเข้าใจผิดว่าจะต้องเป็น3ครั้งนะคะ เซเบคือการกราบครั้งเดียวที่เขาเรียกกัน เซเบเนี่ยใช้เรียกเฉพาะการกราบในช่วงวันปีใหม่ วันซอรัลที่เขาจะเรียกว่าเซเบนะคะ ก็คือการกราบลงมาถึงพื้นเลยนะคะ วิธีการกราบก็จะมี ธรรมเนียมแบบนี้ค่ะ สมมติอันนี้ผู้ชายกับผู้หญิงนะคะ ผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยค่ะ มือจะวางซ้อนไม่เหมือนกันนะคะ ผู้ชายจะเอามือซ้ายทับมือขวา ส่วนผู้หญิงจะเอามือขวาทับมือซ้าย โอเคไหมคะ แล้วก็ลองมาดูผู้ชายก่อนค่ะ ก็จะเอายกขึ้นนะคะ หัวไหล่ตรง แล้วก็มาถึงหน้าผากนะคะ แล้วก็ลงมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เข่าก็ลงมารวบกันนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นมาโดยยกเข่าขวาขึ้นมาก่อน แล้วก็ยืนตรงขึ้นมาแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็เอามือลงตรงกลางสะดือ โอเคไหมคะ แล้วก็โค้งมาอีกนิดนึง หลังจากนั้นก็จะเสร็จด้วยท่านี้ค่ะ ส่วนผู้หญิงก็คล้ายๆกันนะคะ มาดูกันค่ะ ผู้หญิงก็คือจะใช้มือขวาทับมือซ้าย โอเคไหมคะ แล้วก็ยกขึ้นมาเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วก็ลงมา โอเคไหมคะ โดยการเอาซ้ายเข่าซ้ายลงมาก่อนนะคะ แล้วก็เข่าขวาค่อยตามมาทีหลังในการย่อลง หลังจากนั้นก็ลงมาทั้งคู่นะคะ เข่าทั้งคู่ลงพื้น แล้วก็เอียงตัวมา 45 องศา คือจริงๆแล้วเนี่ย ถามว่าทำไมถึงเอียงตัว 45 องศา เพราะว่าผู้หญิงเขาเผื่อในสถานการณ์ที่มีท้อง เราจะเอนลงมาถึงพื้นไม่ได้ หรือว่าการสวมชุดเนี่ยค่ะ ฮันบก ซึ่งบางทีอึดอัดไม่สามารถที่จะก้มลงมาได้ถึงที่สุดนะคะ เขาก็เลยให้เหมือนกับว่าโอเค 45 องศาก็ได้เพื่อความสวยงาม โอเคไหมคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ใส่ฮันบก แล้วเราอยากที่จะลงไปถึงพื้นก็ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ อันนี้คือเพื่อปรับให้เข้ากับสถานการณ์ค่ะ หลังจากนั้นก็ยืนขึ้นนะคะ ก็ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขวาขึ้นก่อน แล้วก็ยืนขึ้นค่ะ แล้วก็ก้มแบบนี้นะคะ วิธีการกราบตรงนี้ค่ะ ให้เราทำแบบช้าๆนะคะ อย่ารีบๆเนาะ ให้เราทำช้าๆเพื่อความสวยงาม แล้วก็ในขณะเดียวกันในใจของเราเนี่ยก็คือลักษณะอธิษฐานขอให้ผู้ใหญ่คนนั้นที่เรากราบเนี่ยค่ะ พ่อแม่ปู่ย่าตายายนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่เป็นมงคลให้กับลูกหลาน หลังจากที่เราเสร็จแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะพูดคำว่าเซเฮโพมานิพาเตเซลนะคะ เป็นการลักษณะว่าอวยพรให้มีความสุขแล้วก็มีโชคลาภมากมายในวันปีใหม่นะคะ แบบนี้ค่ะเนาะหลังจากนั้นส่วนใหญ่แล้วผู้ใหญ่ก็จะเตรียมซองไว้ให้เรา ซึ่งเราจะเรียกกันว่าเซเบตตน โอเคไหมคะ ก็คือยื่นให้ส่วนใหญ่แล้วยื่นให้เด็กนะคะ อันนั้นจะมากกว่า แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นลูกสะใภ้แล้วเป็นครั้งแรก บางครั้งเราก็จะได้เซเบตตนเหมือนกันค่ะ แล้วก็งานปีใหม่เนี่ยนะคะ เป็นงานที่เป็นการรวมญาติ เพราะฉะนั้นเขาจะเตรียมอาหารเยอะ มีคนมาคนไปกันเยอะ ส่วนใหญ่แล้วหน้าที่ของคนไทยเราถ้าเป็นลูกสะใภ้ก็จะเป็นหน้าที่ล้างจาน ก็เตรียม เตรียมพลังไว้นะคะ ว่าเราจะล้างจานเยอะมากตั้งแต่เช้าจนเย็นเลยค่ะทำนองนั้นก็สู้ๆนะคะ เป็นไงบ้างคะ การฉลองวันปีใหม่ของคนเกาหลี ก็หวังว่าเราจะเข้าใจวัฒนธรรมเขา แล้วก็สามารถที่จะกลมกลืนนะคะ แล้วก็ฉลอง ไปด้วยกันกับเขา อธิษฐานให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุข ฉลองวันปีใหม่ วันเริ่มต้นวันแรกของปี เพื่อให้ทุกอย่างราบรื่นไปด้วยดีค่ะ 새해 복 많이 받으세요.